สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมา มารับชมการตัดเนาะ การตัดกิ่งทุเรียนพื้นบ้านครับ เนื่องจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานอาจารย์ผมเขาเดินเข้ามาเยี่ยมเยือน สมาชิกในกลุ่มของอาจารย์ครับ แล้วก็มาแนะนำ มาแนะนำ การ ดูแลต้นทุเรียนครับ ในส่วนของต้นกล้าใหม่เนาะ หลังจากเสียบข้าง ตอนนี้หลังจากเสียบข้างไป สี่ เดือนกับ สิบ วันครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน ก็สูงก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ กิ่งก้านใบเนาะ ก็เริ่มสังเคราะห์แสงเองได้ คราวนี้อาจารย์ผมแนะนำว่าให้ตัด กิ่งพี่เลี้ยงเลยครับ กิ่งพี่เลี้ยงที่เป็นพื้นบ้านเนาะ เนื่องจากมันสามารถสังเคราะห์แสงหาอาหารเองได้แล้ว แล้วก็ให้ ทำการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งที่อยู่ในลำต้นครับ กิ่งที่ชิดลำต้นเนาะ แล้วก็กิ่งที่มันทับแสงกัน ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็ไป เดินไปตัดกันเลยนะครับ ครับ กิ่งพี่เลี้ยงก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็ เหมาะสมกับเวลาที่เราต้องเอาออกแล้วครับ เนื่องจากบางต้นเนาะมันไม่สามารถส่งอาหารขึ้นไปได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไปเลี้ยงกิ่งพี่เลี้ยง มากไปครับ ครับเพื่อนๆครับ อาจารย์ก็แนะนำ อย่างที่ใน YouTube เนาะ คือการตัดแต่ง กิ่งแขนง กิ่งแขนงครับ ที่อยู่ในทรงพุ่มเนาะ ที่มันทับแสงกัน พยายามอย่าตัดให้มันเยอะจนเกินไปครับ เนื่องจากเราต้องเก็บกิ่งไว้ แล้วก็ใบไว้เนาะ เพื่อให้มันสังเคราะห์แสง เรามาดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้ทรงพุ่มเขาจะใหญ่เนาะ ทรงพุ่มเขาจะใหญ่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็ร้อยสามสิบวัน แล้วก็กิ่งพี่เลี้ยงมันผม ก่อนหน้านี้ผมตัดออกเกือบจะหมดแล้วครับ เหลือไว้กิ่งเดียว แล้วก็กิ่งมันก็จะใหญ่ ใหญ่มากเนาะ แล้วก็ใบมันก็จะหนา เราก็ตัดกันเลยครับ ตัดออกไปเลยเนาะ เดี๋ยวผม ค่อยมาตัดแต่ง ทรงพุ่มอีกทีนึงนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวคลิปนี้เป็นการทำเกี่ยวกับการตัด กิ่งพี่เลี้ยงก่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็สูงจาก ที่เราเสียบเนาะ เมตรกว่าแล้วครับ สูงขึ้นไปเมตรกว่าก็สูงจากระดับพื้นดินเนาะ ที่เรา ที่เราปลูกไว้สำหรับต้นพื้นบ้านก็ประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตรแล้วครับ สองกิ่งครับต้นนี้ที่เราเลี้ยงไว้ ก็ดูแลกันเรื่อยๆเนาะ ดูแลกันต่อไป จนกว่ามันจะให้ผลผลิตนะครับ ครับ ก็ต้นนี้เนาะ ที่ผมทำการ เสียบข้างไปแล้ว หลังจากที่ผมเลี้ยง กิ่งพี่เลี้ยงเนาะ กิ่งพี่เลี้ยงให้เป็นกิ่งประธานแล้วก็เสียบไปแล้วครับ ก็ได้ สัก ห้าหกวันแล้วครับ แล้วก็ต้นนี้เนาะต้นนี้ซึ่ง แมลงครับแมลงมันกัดยอดไป แมลงมันกัดยอดมันก็ หากิ่งประธานกิ่งใหม่ขึ้นมาครับ กิ่งประธานกิ่งใหม่ขึ้นมาเนาะ ตัดกันเลยครับเพื่อนๆโอเค ครับเพื่อนๆครับ การปลูกทุเรียนเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ สิ่งไหนที่คิดว่าเพื่อนๆคิดว่ามันสามารถนำไปปรับใช้กับสวนเพื่อนๆได้และมันก็เป็นวิธีทางที่สามารถทำให้ทุเรียนเรายั่งยืนแล้วก็อยู่ได้นาน การเจริญเติบโตก็เป็นไปด้วยดีก็ให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ในสวนครับสิ่งไหนที่ไม่ดีเนาะที่ผมทำผิดพลาดไป ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาเป็นแบบอย่างครับ ก็ลองดูครับเพื่อนๆว่ามันสามารถ ไปปรับใช้กับสวนเรา ได้มากน้อยแค่ไหนครับ อย่างการเสริมรากเนาะอาจารย์ผมเขาบอกว่าก็ไม่จำเป็นครับ เนื่องจากถ้าเรามีการคุมยอด การคุมยอดจะทำให้เราสามารถควบคุมลำต้นของมันได้ โดยที่ว่าลมพัดมันก็ไม่สามารถฉีกขาดได้เนาะ ก็ไม่ต้องให้มันสูงมากครับ หมดแล้วเนาะ กิ่งทุเรียนพื้นบ้านเราก็ตัดทิ้งไปเลย ความสูงของมันก็อยู่ราวๆสองเมตร สองเมตรเกือบทุกต้นแล้วครับ ก็มีบางต้นเนาะบางต้นที่ มันโตช้า ก็เราก็ต้องดูแลกันต่อไปเนาะ ส่วนขา ผมก็เริ่มทำการเสียบ เสริมขาให้มันแล้วเนาะ ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับขาที่ผมเสริมไว้ก่อนหน้านี้เนาะ มันก็ใหญ่ใหญ่เท่านิ้วโป้งแล้ว แล้วก็กิ่งพี่เลี้ยงเราก็ตัดทิ้งไปเลยครับสองกิ่ง ตัดทิ้งไปเลยครับแล้วก็ ส่วนขานี้ผมเพิ่งมาเสียบครับได้ไม่กี่วันครับสี่ห้าวันแล้ว ครับเพื่อนๆก็ต้นนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ตัดไปแล้วนะทรงพุ่มมันก็จะขยาย รวดเร็วครับ ผมตัดไปก่อนหน้านี้ สักยี่สิบวันแล้วครับต้นนี้ ซึ่งผมเป็นการทดลองก่อนหน้านี้เนาะส่วนต้นนี้ครับต้นนี้เป็นการเสียบหลังเสียบซ่อมครับเนื่องจากก่อนหน้านี้มันไม่ติดเนาะ ก็ตัดไปเลยครับเนื่องจากใบมันก็พอสมควรแล้วเนาะ ผมเสียบต่ำครับสูงจากพื้นดินก็ประมาณสามสิบเซนเองครับ ก็ไม่มีกิ่งพี่เลี้ยงแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยครับมันก็จะกิ่งออกกิ่งข้าง เป็นกิ่งแพนครับ ส่วนแถวนี้ก็ไป ไปเร็วหน่อยเนาะแถวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆทรงพุ่มมันจะใหญ่ โอเคครับก็ผมตัดหญ้าไปแล้วเนาะบางส่วนเนื่องจากก็ไม่ค่อยมีเวลาครับต้องไปทำภารกิจอย่างอื่น ก็มาตัดหญ้าไปเรื่อยๆครับวันละแถวสองแถวเนาะขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ